ป่าตำรวจ
บ้านหนึ่งกว่ากี่เอาไหม
เอออยู่หลังไฟเนี่ย
เอา
งี้เอางี้เอางี้เอางี้อย่าเพิ่งเออที่เขาอย่าเพิ่งวิ่งนะที่เขาฟังกูก่อนที่เขาฟังกูก่อน
ต้องรอ
โอ๊ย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 
เอาอย่างกิน
ตายอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย VS ว่ะพี่
เต็มเลย
ฟังกูฟังกูเดี๋ยวพวกมึงอ่ะ
มันอ่ะยิงมาจาก
เดี๋ยวพวกมึงอ่ะวิ่งเข้าเมืองวิ่งเข้าเมืองจากฝั่งตีนเขาเดี๋ยวกูจะยิงตัวที่ผมไปยิงเพื่อเราให้จากบ้านหนึ่งโอเคปะ
พร้อม
พร้อมปะ
พี่แต่ อ่ะพร้อม
พี่แต่พร้อม
นับหนึ่ง
ในการดูหลังให้หน่อย
สองสาม ติ๊กตายลากิตตาย
วิ่งหนีวิ่ง
หน้ารั้วตายหน้ารั้วตาย หน้ารั้วไม่มีหน้ารั้วไม่มีเหลือตัวโดดเหลือตัวโดดเหลือตัวโดด ตัวโดดตายไอ้ไม่ตายตัวโดดตัวโดดเจ็บตัวโดดเจ็บตัวโดดไม่ตาย ตายหนึ่ง
โอ้ยเยี่ยปาก
ใจเย็นใจเย็น
แตกมาเตอร์แตก
สวยสวยสวย
แตกหนึ่งครับแตกหนึ่งครับในบ้านแตกหนึ่ง
ป่าโฮมแดงบอก
กูเจ็บแป๊บนึงแป๊บนึงกูเจ็บแป๊บนึงกูเจ็บ
ตอนนึงตอนนึงตอนนึง
พี่ต่อได้มาแล้ว
เฮ้ยเหลือพี่โอตัวนึงอยู่ไหนวะหาไม่เจอกูยิงบัตเตอร์แตกแล้ว
บ้านตำรวจ เขาเราแบบ
ตัวผู้หญิงอ่ะผู้หญิงตัวผู้หญิง
อ๋อกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ตายหน้าบ้านตาย
เฮ้ยขอคิดเรื่องก่อนนะขอคิดก่อน
โอ้อีกแล้ว
เฮ้ยตัวข้างบ้านยิง
แต่กิน โดนหลัง
ตายปะ
พี่
กูตายกูตายกูโดนหลัง
พอจริงนะ
ยากูเหลืออันเดียวตอนเนี้ย
กินน่าจะรั้วข้างขวากูตัวนึงมั้งไม่รู้
รั้วฝั่งแล้วนะฝั่งรถบ้าน
ไม่เลยเออโดนตัวนั้นตัวเดียวเลย
ตัวเดียวกับ45ป่ะ
ไม่ใช่พี่ตัวอีกตัวนึง
เหลือยาอันเดียวอ่ะ
พี่ผ่านแล้วยุ่งแล้ว
เหลือ painkiller อันเดียว
มันอยู่โซนไหนกันวะกี้
โหดุ้งเลย
มันอยู่บ้านหนึ่ง ตอนนี้บ้านหนึ่งกูคุมหน้าบ้านอยู่ เหลือบ้านไปของมัน
ใครวิ่งลงมาจาก3G หัวรถมีปะ
ตาม
หัวรถมีปะตาม
โอ้ยหลังเขา
เฮ้ย
ตัวนึงตัวนึงอยู่ต้นไม้
เฮ้ยเวยิงเวยิงเจอไหนโอ้ย
บ้านหนึ่ง
หน้ามืดหน้ามืดหน้ามืด
บ้านหนึ่ง
วีเดที่หาปลาตำรวจวีเดที่หาปลาตำรวจชัวร์
ใครเกิด 3G เล่นให้หน่อยข้างหน้าตามตัวนึง
เฮ้ยเพื่อนระวังดูเพื่อนระวังดูฮันนี่อ่ะฮันนี่ระวัง
เข้า
แตกแตกแตก
โอ้ยไม่ใครดูให้มั่งเลยเนี่ย
กูจะตายเพื่อนกูจะตาย
เก็บชุดเต็มเนี่ยหน้าตามอ่ะเก็บเลยพี่อี
ตัวอะไรยิงแล้ว การ
เก็บครับมาเก็บมาเก็บ เก็บเลยชุดเต็ม
เต็มเลย
ไอ้เชี่ยนี่พวกมึงนี่อะไรกันวะจอแจหายมิ้วเลยสัตว์ขึ้นว่ะขึ้นว่ะ
พี่นั่นถือเวียนโดนช้า
แตกหนึ่ง
นายอยู่ไหน
พี่จอร์จใช่ไหม
บ้านสองอยู่บ้านสองพี่กี้ไม่ตามมาเต็มเลย
นายดิได้ปะนายดินายดินายดิได้ปะนายดิไปไหน
พี่จอร์จแตก
ฮะ
ตีห้าแตกตีห้าแตก
ไม่ดีเหรอ
สวยพี่
ท็อปมึงอยู่ไหนอ่ะ
เกิดตัวนึงพี่
โอ้อยาก
ท็อปมึงอยู่ไหน
บัสเตอร์แตก
ท็อปมึงอยู่ไหน
เออ
กูอยู่กับมึงเนี่ย
ปล่อยไปก่อน
หลายทางว่ะไม่ไหวว่ะหลายทาง
กูอยู่ในบ้านหนึ่ง
ไป
กูโดนยับอะยับเลยเมื่อกี้
กูตกใจตาม
พี่นะ
กูอยู่ในบ้านหนึ่งกูอยู่ในบ้านหนึ่งกูยังรอด
ลบขวาเข้ากันม็อบตรงหินก้อนเล็กเข้ายืนนิ่งอีกโอ้ตายเลยกันกูมัวแต่บอกไม่ฟังกูเฮีย
อ๋อจะตาย
บ้านหนึ่งกูอยู่ในบ้านหนึ่ง
เก็บซิกให้กูนิดหน่อยดิเอากันตาย
ผมแน่
เก็บเร็ว
เอาไปเล่นเมื่อไหร่จะเล่นก่อน
เออ
ไม่รับตาย
ว่าหาอยู่
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตาย
เลี้ยงกดไป5-6 พัน
เอทีเอล9ลง
โอ้พี่จอร์จเกือบโดน
เกมมีฝั่งได้มาจากฝั่งปั๊มเต็มเลย
เออเอทีเอล9เอทีเอล9
เอ้าลูก
ไม่มันเราโดนสองแทนว่ะ
จอร์จไหน
นี่
กูเกือบตายเฮียเกือบตายโหงไอ้สัสปั๊มยารัว
เอายาพวกผมได้
เห็นเก็บเลยเฮ้ยไอ้เข็มเก็บอ่านไม้พี่ดิเนี่ยหน้าเนี่ยเก็บอ่าน
ของใครไม่รู้นะขอเก็บ
ไม่ผมแม่ของตายเนี่ยของผมทั้งนั้นเลย
บังเกอร์ยาเก็บก่อนแล้วตอนนี้
แม็กผมโคตรเยอะอะเอาไปเก็บเอามาเล่นคำๆ
ไวกิ้งพร้อม
พี่จอเห็นข้างเขาปะ
เห็นละสองตัวพอเหรอ
เฮ้ยไม่ตาย
อะไรบ้างแค่เรา มึงเจอเวียดนามแบงค์ตัวนึง
กูลงใช่
พวกมันโคตรโคมห้า
เวทีบ้านหนึ่งดูเวทีบ้านหนึ่งพี่
เอทีจากสามเอทีจากสาม
มันตายยังพี่
สวยกินเฮ้ย
ยังหินนั่นหินนั่น
ลุงพี่กิน
เอาพี่จะดิโหเวียดนามมาเกอร์กี่อันเนี่ยอย่ายิงกูไม่ได้ยิงมึง
โอ้ล่วง
วีเอสไอสัตว์อยู่แค่หน้ากูเกือบ
พี่ใครอ่ะ
วิ่งมาหน้าเลยนะ
นี่ครับ
โอ้ยเหี้ยมันดิเข้ามาเฉยเลยว่ะอะไรวะ